กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องไม่สนิทบิดให้หมด channel นะคะฝากติดตามใน TikTok แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะคะ ใน YouTube ชื่อช่องไม่สนิทนะคะ แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็บิดให้หมด channel channel เป็นภาษาอังกฤษนะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าปรึกษาส่วนตัวนะคะ มีค่าเสียเวลานะคะเนาะ นั่นแหละค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครอยากปรึกษาส่วนตัวก็มีค่าเสียเวลาเนาะเข้ามาพูดคุยเข้ามาอะไรกันได้นะคะ หลังบ้านนะคะ ส่วนมากเลยจะทักเข้ามาหลังบ้านโดย ID Line นะคะ add ID Line หนูมานะคะ ID Line ของหนู 0926463351 นะคะ นี่คือ ID Line นะคะ ไว้ติดต่อพูดคุยงานนะคะสำหรับใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวหลังบ้านนะคะ แล้วก็พูดย้ำอีกทีนะคะ ให้เข้าใจกันทุกคนด้วย ปรึกษาส่วนตัวนะคะ มีค่าเสียเวลาค่าปรึกษาเนาะค่ะ อันดับแรกเลยมาพูดถึงเอา พวกแอปเงินกู้ที่คุณไปกู้มานะคะ ว่าเขามีการเอารูปจากเครื่องเราไปได้ไหมรูปภาพในแกลเลอรี่เราเนี่ยในรูปภาพที่เราถ่ายเราอะไรเงี้ยเขาสามารถเอาไปได้ไหมหนูจะไปแบบรวดเร็วเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้มีอยู่ 5 หัวข้อนะ หัวข้อสำคัญเลยหนูจะรวบรวมกับคนที่เขาเข้ามาคอมเมนต์อะไรเงี้ยบางทีหนูไม่ได้เข้าไปตอบแต่หนูเห็นเราก็จะเอามาอัดคลิปให้ฟังนะคะ เขาสามารถเอาไปได้พี่ เพราะว่าการตอนที่คุณ เปิดกู้ครั้งแรกนะคะ คุณมีการเปิดการอนุญาตนะให้เข้าถึงแกลเลอรี่ให้เข้าถึง SMS ให้เข้าถึงปฏิทิน ให้เข้าถึง GPS นะคะและก็ให้เข้าถึงในรายชื่อโทรศัพท์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเขาสามารถ เอารูปในมือถือเราไปได้ด้วยนะคะนะคะเขาสามารถเอาไปได้นะคะพี่บางคนก็เอารูปภาพของเราไปตัดต่อรูปภาพโป๊เปื้อยนะคะอันนี้หนูบอกก่อนเลยนะคะ มันมีบางแอปที่ทำแบบนี้ด้วยนะคะนะคะสรุปแล้วสามารถเอาจากเครื่องเราไปได้นะคะ หัวข้อที่ 2 ต่อมานะคะ แอปเงินกู้เนี่ยหลายคนเลยทักเข้ามาหาหนู ก็ทำมาถามว่า ขอแอปที่ถูกกฎหมายนะคะ อยากจะกู้แอปที่ถูกกฎหมายเนี่ยมีมั่งไหมนะคะถามสอบถามหนูหนูจะบอกเลยว่าแอปที่ถูกกฎหมายมันมีนะคะแต่ส่วนมากแล้วคุณจะโดนหลอกด้วยการให้ add ไลน์ ID เข้าไปนะคะแต่ส่วนมากแล้วพวกนี้แอปถูกกฎหมายพวกนี้มันจะมีแบบว่าพวกมิจฉาชีพแอบแฝงอยู่ตรงนั้น อย่างเช่น แอปที่ถูกกฎหมายก็จะเป็น Money Thunder นะคะ แล้วก็ พวก Easy อะไรอย่างเงี้ยเงินกู้นะคะ Easy Easy เนี่ยมันมีหลายตัวนะพี่ต้องไปเช็คดูให้ดีๆนะ พี่ไปเช็คดูให้ดีๆก่อนนะคะมัน มีแบบว่าไอ้พวกผิดกฎหนูแนะนำเลยว่าถ้าจะกู้ไหนไม่ต้องกู้แอปให้เข้าไปธนาคารเลยนะคะ เพราะถ้าคุณกู้แอป ถ้าคุณติดเครดิตบูโรคุณก็ไม่ผ่านอยู่ดีนะคะ หรือ Line BK อะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่เออ นั่นแหละค่ะ Line BK อะไรอย่างเงี้ยคุณก็เป็นของกสิกรนะคะ ส่วน Money Thunder เป็นของ SCB เข้าไปติดต่อธนาคารดีกว่านะคะ ดีกว่าหลอกโดนหลอกโดนอะไรพวกแอปพวกนี้ส่วนมากก็จะแอบแฝงด้วยการพวกมิจฉาชีพอะไรให้คุณ add ไลน์ add อะไรโอนเงินไปให้เขาก่อนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้ว หนูไม่แนะนำดีกว่า ไม่แนะนำว่า ให้ส่งเป็นลิงก์เป็นแอปให้อย่างเงี้ยให้ไปกู้ไม่แนะนำดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นแล้วติดต่อธนาคารดีที่สุดนะคะต่อมานะคะ กู้ทางไลน์เนี่ยเขาจะประจานได้ยังไง ในเมื่อเราเนี่ยไม่ได้ให้เฟซไปแล้วก็ไม่มีแล้วก็เปลี่ยนเครื่องกู้ใหม่ด้วย ไม่มีการได้ให้เบอร์อะไรใครไปด้วยอะไรเงี้ยอยู่ๆก็มีคนทักไลน์แล้ว add ไลน์เรามา แล้วทีเนี้ยเขา จะ สามารถประจานเราได้ยังไง หนูจะบอกให้นะคะ การที่คุณไปกู้ทางไลน์ตรงนี้ที่มีแตกยอดมาตรงเนี้ยหนูจะบอกให้บางคนนะคะ เคยกู้เมื่อหลายปีก่อนหรือหลายเดือนก่อนไปแล้วปิดแอปปิดอะไรไปหมดแล้วนะคะ นี่คือคุณเป็นลูกค้าชั้นดีแตกยอด VIP ออกมาคือมีการบริการให้คุณกู้ทางไลน์นะคะเขามีข้อมูลของคุณตั้งแต่คุณไปกู้แอปแล้วนะคะพี่ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถึงคุณจะเปลี่ยนเครื่องเป็นอะไรข้อมูลของคุณก็ยังมีอยู่ดีนะคะ อยู่ที่เขาอยู่ดีนั่นแหละค่ะพี่ เพราะฉะนั้นไม่มีใครอยู่ๆ add ไลน์มาแล้วให้เงินเราไปฟรีๆแล้วเราจะได้เงินเขาฟรีๆหรอกพี่ถ้าเขาไม่มีหลักฐานหรือข้อมูลอะไรที่จะสามารถทำอะไรกับเราได้นะคะ อย่างเช่นเขาก็ถ้าคุณเอาเงินเข้าไปคุณเขาก็ต้องประจานคุณนะคะพี่ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆแน่นอนนะคะเขาก็โทรก่อกวนหาคนนั้นคนนี้นะคะ สร้างความรำคาญสร้างความเสียหายนะคะพี่อันนี้หนูบอกไว้ก่อนว่าการที่กู้ทางไลน์นะคะ ก็คือมันเป็นพวกทางมาจากทางแอปมันแหละนะคะ ก็คือคุณเคยปิดแอปปิดอะไรไปถึงคุณจะเปลี่ยนเครื่องใหม่กู้อะไรกู้ข้อมูลของคุณก็ยังอยู่กับเขาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือกู้ทางไลน์เคลียร์ชัดนะคะ ว่าเขาประจานได้ยังไงเนาะนั่นแหละค่ะ แล้วก็หลายคนนะคะทักเข้ามาอีกแล้วว่าเคยบิดแอปอื่นมาจะสามารถบิดแอปอื่นอีกได้ไหมหนูเคลียร์ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่าถ้าตอบเป็นคอมเมนต์คุณจะเห็นแค่คนเดียวนะคะ เห็นแค่ไม่กี่คน ถ้าตอบเป็นคลิปคุณจะได้ฟังกันทุกคนนะคะ เคยบิดแอปอื่นมาไม่ว่าจะเป็นแอปฉับไวมงคลอีซี่อะไรต่างๆ นานาสินเชื่อมือโปรสินเชื่อซับพัดอะไรก็แล้วแต่หนูจะบอกให้เลยว่าส่วนมากแล้วบิดมาแล้วจะไม่สามารถกู้ต่อได้แต่นะคะแต่อาจจะมีบางคนที่สามารถกู้เพิ่มได้นะคะ อาจจะมีบางคนที่สามารถไปกู้ได้นะคะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอิงจากอะไร เพราะระบบ AI เป็นคนคำนวณตอนที่หนูยังทำงานอยู่เขาแต่ก่อนสมัยก่อนที่หนูไปทำงานกับพวกแอปเงินกู้พวกนี้ หนูไม่เคยเข้าถึงระบบลึกๆแบบนี้นะคะ แต่หนูเป็นแค่พนักงานที่โทรทวงนะคะพี่ก็เลยรู้ทางหนีทีไล่ว่าต้องเป็นยังไงต้องมายังไงถึงเอามาบอกพวกคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การอนุมัติวงเงินการอะไรเกี่ยวกับเงินพวกนี้นะคะเขาจะทำเป็นทีมนะคะพี่ถ้ากู้ทางไลน์นะคะเขาจะส่งให้ทางหัวหน้าเขาพิจารณาดูนะคะ แต่ถ้ากู้ทางแอปเป็นระบบ AI คำนวณนะคะพี่ๆนะ ฟังให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณเคยกู้มาหรือว่าอะไรมาแล้วแต่บริษัทด้วยบริษัทบางทีมันก็ถึงกันบริษัทบางทีก็ไม่ถึงกันนะคะพี่ขึ้นอยู่ที่ทางพวกแอปพิจารณาได้เลยว่าจะบิดอีกได้ไหมหรือบิดอีกไม่ได้นะคะ คือตรงนี้หนูไม่สามารถทราบได้ อันไหนที่ทราบหนูก็จะบอกทราบ อันไหนที่ไม่ทราบหนูก็จะบอกไม่ทราบ ไม่มีการมาโกหก แล้วก็ไม่มีการมาเฟกขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ หนูอยากฝากทุกคนด้วยอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ฝากทุกคนด้วยอีกเรื่องหนึ่งว่า การที่คุณน่ะจะไปปรึกษาใครนะคะ หนูแนะนำเลยให้ดูให้ดีๆ เพราะตอนนี้มีหลายคนทักเข้ามาถามหนูว่าสามารถลบประวัติได้ไหมนะคะ สามารถเนี่ยแบบว่าจ่ายเงินไปแล้ว สามารถลบประวัติการกู้ได้ไหม ไม่ให้เขาโทรหาบุคคลนู้นบุคคลนี้ หนูตอบเลยนะตรงนี้ไม่มีการที่สามารถที่จะลบประวัติให้ แล้วก็ให้พวกมิจฉาชีพหยุดโทรหาคนนั้นคนนี้ได้ ใครที่บอกว่าหยุดโทรหาคนนั้นคนนี้ได้ คนนั้นโกหกนะพี่ คนนั้นโกหกกำลังหลอกพี่อยู่ พี่อย่าหลงเชื่อ อย่าหลงเข้าไปปรึกษาเด็ดขาดนะคะ นะ บอกไว้ก่อนเลย อันนี้คือเตือนไว้เนาะ ได้ยินกันทั่วเลยนะคะทุกคน หนูจะพูดชัดเจนเลยนะคะ ต่อมาทำยังไง ตอนแรกคำถามแรกเคยบิดแอปมาแล้วจะกู้ผ่านไหมใช่ไหม หนูตอบเคลียร์ชัดเจนไปแล้วนะ ต่อมาก็จะถามอีกแล้วว่าทำยังไงให้กู้ผ่านช่วยหน่อยได้ไหมคะ หนูจะบอกให้นะคะ ทำยังไงให้ช่วย ทำยังไงให้กู้ผ่านนะคะ หนูจะบอกพี่ๆตรงนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้มิจฉาชีพเขาก็คงจะไม่พูดแบบหนูนะ หนูจะบอกทุกเลยว่าหนูไม่สามารถช่วยให้ใครกู้ผ่านได้นะคะ เพราะหนูไม่ใช่คนปล่อยเงินกู้ และก็ไม่ได้อยู่ในระบบที่ทำงานกับเขา ไม่สามารถที่จะไปบอกว่าทำให้คนนั้นผ่าน คนนี้ผ่านได้ และก็ไม่มีวิธีการทำให้พวกพี่ผ่านได้ด้วยนะคะ เพราะว่าตรงทางแอปก็จะเป็นที่ระบบ AI คำนวณ ตรงทางไลน์ก็จะเป็นที่บุคคลนั้นเคย เขาก็จะตรวจสอบเครดิตของคุณว่าคุณเนี่ยเคยกู้แอปมาแล้วจ่ายดีจ่ายตรงหรือเปล่า เขาถึงจะแตกยอดมาเป็นทางไลน์ ซึ่งตรงนี้หนูจะชี้แจงให้ฟังนะ หนึ่ง คุณต้องเคยกู้ทางแอปมานะคะ แล้วคุณจ่ายดีจ่ายตรงปุ๊บนะคะ เขาถึงจะทักไลน์ แอดไลน์มาหาคุณ ส่งไลน์ ส่ง ID ไลน์มาทาง SMS นะคะ หาคุณหรือโทรให้คุณแอดไลน์ไปหาเขานะคะ นั่นแหละค่ะพี่ ไม่ใช่อยู่ๆเขาจะแอดไลน์สุ่มแอดไลน์โทรมาหาคุณ ไม่ใช่นะคะพี่ คุณต้องเคยกู้แอปมาก่อนนะคะ ตรงนี้เคลียร์ชัดเจนนะพี่นะ เพราะฉะนั้นแล้ว ในโลกใบเนี้ยหนูบอกเลยว่าไม่มีใครช่วยให้คุณกู้ผ่านได้นะคะ มันขึ้นอยู่ที่ระบบเท่านั้นค่ะ ว่าจะให้ผ่านหรือไม่ให้ผ่านนะพี่ แล้วก็ขึ้นอยู่ที่ตัวพวกทางพวกเขาด้วยว่าจะให้คุณผ่านหรือไม่ให้คุณผ่าน ซึ่งไม่เกี่ยวกับคนที่จะพาคุณไปกู้ หนูบอกไว้เลย อย่าไปหลงเสียเงินเสียทองเพราะเรื่องแบบนี้นะคะ แล้วก็เรื่อง A4 เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวหนูบอกไว้เลย A4 นะคะ A4 คืออะไร หลายคนไม่ทราบนะคะ A4 คือการปลอมบัตรประชาชนนะคะ หนูไม่แนะนำ ซึ่งมันผิดกฎหมายนะคะพี่ ตรงนี้หนูไม่แนะนำให้ทำกันนะคะ อย่าไปทำกันนะ มันไม่ดีพี่ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปหาทำอะไรเลยค่ะพี่ มันไม่คุ้มกับชื่อเสียงเราหรอกพี่ กับเรื่องพวกเนี้ยนะคะ จะไปบิดแอปเงินกงเงินกู้อะไรอย่างเงี้ย จะกู้ของเขา มันไม่คุ้มกับชื่อเสียงเขา คนรอบข้างก็พลอยเดือดร้อนไปด้วยเนาะ อ่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องไม่สนิทบิดให้หมด channel ทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีค่ะ